มีคำโชสั้นยมีอูมันนี่ออออออเลยอ๋เลยอูเอเลยลานก็เอาน่อนะลานกกรน่ลกหนอกก็ไหนสิจ๊ปืนลักระดองเอ้เสียงนึงเลยกระเดงเสียกระเด้งสนึงยับเสียงสนง

ไม่อ้เพื่อน่าต้อการให้ทำพญาเด้อเห็นไมอ้ยยิงมีความสุขอมีน้ำใจผุ้เคยุกคุดกันเลยโ้ยขายเนาะขายเดี๋ยวรอมหร่อยเด้ขายขายป่ะอ้โอ้เลยนี่โอ้เป็นนี่ ดูอะไรเพี่น้องแฟนดินไว้จะได้เห็นทำพญ่าอะไรพี่น้องไอ้เมือนี่จะเห็นได้บ่เห็นกันมาลุ้นกันแหละอึบเอาดิ้ดิอึบทำพญ่าทำพญ่าจะได้ทำพญ่าเขาแล้ครับพี่น้องดีขอ่ก็ว่าดินทำเยียบดินก็ม่ได้โอ้ทำพญ่านี่เขาไว้เอ้ยเอ้ยโอ้ย

โอ้ไปได้บุนบุท่านบุษบุษนุษบุษบุษเด้อเด้อเด้ๆเดเดหัมพญ้าพี่น้องให้อเด้ออ่าผัดเผ็ดผัดเผ็ดขาเด้ออผัดอยู่เทียงนี่มาแก้มเลยลยะไอี๋ใยยก็ด้เด้อนั่นอากนีวนว่ ก so okay, no, no, no. mm ัน hmm. รู this one, this one. Oh, ้ไหมนี่มารุ้น้ำกันในมื่อไงอาะนาอาชตะคายเออนี่ยโอ้หำพญาพี่น้องเอ้ยใช้พี่น้องใช้ดิ้มันหออยู่พี่น้อง

Chang chiêng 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 เด้อป uh ีน้ำข้ยมบังบุเรนพักอีกแล้วเห้อเฮ้ยบังบุเรนได้ยังไงเห็นเล้วพี่น้องเคยเห็นบุปผีน้องมีเเห็นอย่บ้านภาคใต้เห็นมั้งพักเงนมาห้ได้ภาคใต้เด้ทำพะยาพี่น้อง สีส<อ>มพูเห็นะเป็นมหรูมือนางเด้ดะโตกับโตบักใหญ่เนาะเก็บเพลือดแล้วมือเห็นถึกิ่งไม่ไเอบนี้เลือดยังค่ะไอ้อีอาดิดิดเลือดสะแหจะถึกชวงจะถึกยังแล้วเป็นเลือดสะ กินน้ำเด้ออ้อามาน้ำเบกทัวบุกินล่นอไไม่เท่าเ่น่นเน่นเเ่เนอะนเยา่่งเไเอากแผ่นดินไวพี่น้องแผ่นดินไวไวพี่น้องเอาเลมึงมาเอายทีมว่ เมาด้อมาเด้อกินไวเมาเด้อสวยประเทศเราก็แผ่นด okay. ินไหวคือกันพี่น้องเอ้ยบ่าแต่ประเทศไทยจัดแหงซองแหงแผ่นดินไหวยันไม่อู้นี่เด้อพี่น้องบ้าบ่าวให้ลองดอกมาแล้วนะโอ้มาเด้อ

เปรียวก็ปั่นใช่ไหอันน <power> ี้นี่เหีบอบวเอากิ่นเอน่อยทีโบกันเลยเนาะเก็บสูบเอาไว้นะนะจแจ่วจำวเอาหายว่าอย่าันี้จะควบคัคอยเพ้น้มันันคอยเพ้นนี่นี่อบมาเด็หัวมันนี่เฮ้ยเอ้า

สับหมาอะไรรู้างฮะโอ้่างด่างจะชี้ถึงแถวอ้เ่มันออกอีเพ่มันสร้างยีทูบได้มื่อกี้เมื่อี้ยิงบอมันสร้างเพ้งแดนคือทีเดองแดนอืมนี้เรื่ออะไรวันยางนะโอ้ขมิ้น เฮ็ดได้แล้วพี่น้องเฮ็ดได้แล้วห้องนแห้งน้ำแลเพิ่อน้องกอบมันแห้งน้ำวันนี้แอนแออกว่าิหมดเชียมเอ็นแอนทมเียมวยออยานออยากระจกรกลาด้วยเดิบิดกลนมดแล้วด้ เพื่อชดใช่เมื่อกี้ขุดในเพื่อชิใช่ใช่ไหมักวันในอูขุดในชามวันซีวันลนชามอีไรละพี่น้องเลยก้าวมือเลยช่วยขุดยกยออย่างเดียวไม่ใช่ใช่ดุ่มดุ่มแบบนอ้นอ่ะออ ้ะคมี่ากไปไว้หงียบนี่ขึ้นถึงตัวก้อยยอดกำก้มอยู่อุ้าก็ไปไหนะอ้ได้ยินปคือากระไปไหวกำก้มยินออกดีพอจะ

พี่นอออ้องกันสิขุดปิงกันสิย้งไเดี๋ยวนี้ก่อยแสบทุกคนเลย่ครดีอ่พี่นออ้องนนยี่จะไปทอดพี่นออ้องโนะอ้ก่งดิง

จไปหู <c oughs> so hungry, ้ไม่แล้วันนี้อ่ะ่ก็เตยแ้าเตยไป่อข้าวบมบน้แม่ไปหาน้อเห็นหูบอมห่มอยู่นี้ห่กวนม้องปันนองแกนเหมนตัวนี้ย่างอีกตัวัน่งเอามจกอุกน้อมึงเด็

Dần sâu đấy Nó kèn đấy mặc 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 đấy mặc kèn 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 đấy mặc

เดี๋ยวดเฮ้ยมือก่อนเอนเออน่นนีกเออนีมันมันกี่ยวมาว่ไปเตะไอชิบไจตัวมันต่งเลยบอเนี่ยบรมกูได้บอลกี่ดเนบื้นอะไรขนาดเจียเลยอะอยงไตัวไหก็ถ่ายกันงแม่ห้กินกันเตียง

ท่านในเบดได้พอเอ้ยพ่อเยอะเบ้องหาเยอะบ้องหาจะเยอะบ้งหาองบ้างมันจะออกว่ะฮมันให้เขาเสมแฮมันให้เขาเสิมเยอะอันนี้นี่มันเต็มอยู่ในนี้นี่ยังออกมาจังเลยเอาเยมันมันก็เป๊ะออกมันก็ม้นออกไเลยอเลย เจอได้พี่องเลยเห็นทำพญาอย่เลยสองโตดุ้งตุ้งดุ้งุ้งเห็นตุ้งเลยผดมันมีหนามันจืดด้วยผดเออผดมันเ่อน้นามันไปน้ำหนักบดตายเลยมันวะบดได้ทำได้ชิดนๆะว่าน้องเลยละไปะยูนเสียง เป็น <coughs> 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 <coughs>